สวัสดีครับสมาชิก วี พี นะฮะ ก็กลับมาพบกันกับวิดีโอ พิเศษนะครับสำหรับสมาชิก วี พี เท่านั้น นะครับ ก็คือเป็นการเล่า ไดอารี่นะครับของผม ของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราลองมาดูผลการเทรดนะครับของผม ตลอดปี สองพันยี่สิบ กันดีกว่านะฮะ ผมก็ทำบันทึกไปตลอดนะครับ อย่างในตารางนี้คุณก็จะเห็นว่า ช่วงเดือนแรกเนี่ยก็ทำกำไรอะไรกันไม่ค่อยได้นะครับ พอร์ตไม่ไปไหนเลยนะ อยู่สองเดือนสามเดือนนะฮะ ก็เริ่มพอจะมีกำไรนะครับ ช่วง April นะ แล้วก็ได้กำไรกันมาช่วง May นะ แต่พอเรื่อง ช่วงเดือน June ก็คืนกำไรไปหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ตอนนั้นผมก็ยังคิดไม่ออกว่าคืนกำไรไปเพราะอะไร น่าจะเพราะว่าไปเข้าที่ไม้ยอดนั่นแหละนะครับ มันจะมี ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมไปเข้าไม้ยอดตาม เอ ที อาร์ นะระบบ เอ ที อาร์ มันบอกให้เข้านะครับ ปรากฏมันเป็น เอ ที อาร์ หลอกนะก็โดน false sig หลอกกันไปนะครับ ตอนนี้บางทีก็เลยต้องมานั่งคิดๆแบบว่าเฮ้ยแล้วสรุป เอ ที อาร์ มันจะ work หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะนะที่ ที่เราจะเจอ false sig นะครับ หลังจากที่กราฟมัน sideway ไปแล้วนะ แต่ว่าบางที พอมาคิดอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกมองว่าเอ้ยเดี๋ยว เอ ที อาร์ มี false sig นะ มันก็เหมือนกับ action zone นั่นแหละคุณนะครับ ว่าเราก็จะเจอ false sig ช่วง sideway เหมือนกัน แต่บทที่มันจะไปต่อนะ มันก็ไปต่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมว่าทางที่ดีที่สุดที่จะพบกันครึ่งทางนะฮะ ก็คือว่า ก็คือว่า มี สัญญาณมานะครับ ก็เข้าไปตามระบบ แต่ว่าอย่าเข้าหมดนะ ก็อาจจะเข้าแค่ครึ่งไม้พอนะครับ อีกครึ่งไม้ที่เหลือก็รอ รอเข้าตอนที่กราฟมันย่อลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะน่าจะปลอดภัยกว่า นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมก็ พอร์ต บิตคอยน์ นะครับ ก็ทำกำไรไปได้เรื่อยๆ อย่างเดือนนี้ก็ปิดยอดรับรู้กำไรไปที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับผมก็ถือว่าตรงตามเป้านะครับ จริงๆแล้วผมจะหยุดเทรดแล้วก็ได้นะสำหรับพอร์ต บิตคอยน์ นะครับ เพราะว่าเราถือว่าตรงตามเป้าไปแล้วนะครับ เพราะว่า เป้าผมเนี่ยมองไว้แค่ประมาณปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า ถ้าคุณไปอ่านพวก บทความของพวก เทรดเดอร์ระดับโลกนะฮะ เขาก็ทำกำไรได้ปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเองนะฮะ จอร์จโซลอสนะครับ หรือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เหอะนะ เขาก็ทำกำไรกันได้ประมาณแค่นี้ปีนึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปัญหาของคริปโตเนี่ย คือมันจะมีบางคนน่ะ ที่อวดกำไรเยอะๆในช่วงแรกนะฮะ ในช่วงที่ตลาดดีๆนะครับ ไปเล่นเหรียญซิ่งเหรียญปั่นนะครับ แล้ว ได้กำไรมาเยอะก็มาอวดแบบโอ้เห็นไหมเนี่ยกำไรเพียบเลย นะครับ แล้วก็มั่นใจตัวเองว่าแบบว่าเออข้าแม่งเก่งว่ะ ข้านี้แน่นะฮะ สุดท้ายก็ โดนตลาดเอาคืนหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีบทเรียนจากปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ สามปี เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เราไม่ควรทำเรื่องโง่ๆเรื่องเดิมอีกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแบบไปแห่เฮโลเข้าเหรียญเอาคอยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะ เดือนนี้ผมถือว่าแฮปปี้แล้วนะครับ ทีนี้ถัดไปอีกเดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง เหลืออีกสี่เดือน ก็แล้วแต่ตลาดเราจะพาไปนะครับ ว่าจะพาไปได้ถึงไหน แต่ว่า ผมก็คงไม่ เทรดอะไรมากแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็คงจะเข้าโหมดระมัดระวังตัวนะครับ เพราะอย่างที่ทำสรุปเอาไว้ ในวิดีโอเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ เราเห็นได้ว่า บิตคอยน์มัน มีโอกาสที่มันจะไซด์เวย์ยาวไปอีกประมาณสองเดือน เดือนสองเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราไม่ทำอะไรดีกว่านะ เดี๋ยวรอดูมันก่อนนะครับ ว่ามันจะไปทางไหน คือตอนนี้เราก็มีแผนอยู่แล้วแหละ คือถ้ามันไปต่อเนี่ย เราก็ยังมีของเว้ยนะ ผมก็ยังมีไม้ติดมืออยู่แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็โอเคอะ คือถ้ามันขึ้นเราก็ไม่รู้สึก เครียดอะไรไง มันยังมีของอยู่ไงนะครับ ถ้าขึ้นไปมากกว่านี้มันก็ดีนะ เอาเป็นสักปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอร์ตใหญ่ผมก็จะได้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็เข้าเป้าพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีนะ แต่ได้ แต่ไม่ควรได้น้อยกว่านี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษากำไรนะครับ ไม่ใช่การที่เราจะมาทำกำไรให้ได้มากที่สุดนะ อ่ะ บ่นมานานนะครับ มาลองดูในส่วนของเดือนสิงหากันบ้างนะครับ ใครอยากลองดูของผมย้อนหลังนะฮะ ก็ไปไล่ดูได้นะครับ ผมก็โพสต์เอาไว้ ตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่ม ทำห้องมาเลยนะ อยู่ในห้องเนี้ย นะครับ เทพคอยเทรดไดอารี่เนี่ย คุณย้อนไปดูได้เลย ผมเขียนมาตลอดนะครับเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อ่ะนะครับ เนี่ย สองพันสิบเก้า อ่ะ เดือนห้านะครับ ไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาทำนะฮะ ทำมาตลอดนะครับ ก็เขียนดูดิ เยอะนะ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แม่งแบบ ช่วยให้ท่านแบบประหยัดเวลาการเรียนรู้การลองผิดลองถูกได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่ขยันมากพอ นะฮะแต่ใครไม่ขยันก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผม ก็เรื่องของมึงนะ <laughs> นะครับอ่ะมาเล่ากันนะครับ เรื่องแรกที่ผมเจอเลยก็คือเรื่อง อ่ากริดบอทนะครับ เดือนนี้ผมลองใช้ Grid Bot ดูนะครับของ Bit Universe นะแล้วก็ พอไปเห็นพวกพี่ต้านอะไรพวกเนี้ยพวกเพจเหมียวบินโอ้โชว์กำไรกันอู้ฟู่นะอาจารย์ยุทธก็มาใช้นะ Code System นะ ผมก็เลยลองดูสิเป็นยังไงนะครับเพราะว่า Grid Bot เนี่ยมันเหมือนอะไรที่มันคาใจผมมานานแล้วว่าแบบเฮ้ยมันได้กำไรจริงๆเหรอวะ นะครับ ลองไปลองมาสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าไม่ work นะครับ คือไม่ work ในมุมของผมนะคนอื่นที่เขาคิดว่า work ใช้คำว่าคิดว่า work นะฮะ เขาก็คิดว่า work นะครับ เพราะเขาอาจจะมองว่าเออตรงนี้มัน work สำหรับเขานะฮะแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ work ผมก็ไม่ work นะครับ ส่วนถามว่าผมคิดผิดไหมมันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ผมคิดว่าผมลองจากที่ผมลองทำดูเองแล้วผมไม่ชอบในระบบของมันนะครับเราก็ไม่ทำนะไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับเพราะว่ามันมีวิธีอื่นในการเทรดตั้งหลายวิธีนะครับอย่างของผมเนี่ย ผมถนัดพวกตระกูล ten following ยาวๆนะแล้วจากที่ผมนั่ง นั่งดูนั่ง track มันมาตลอดเนี่ยเฮ้ยมันสามารถทำกำไรได้จริง แต่มันต้องอาศัยความอดทนมากเท่านั้นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้เก็บกำไรให้ได้ทุกวันให้เราเห็นแบบเออมีกำไรมีกำไรนะฮะ แต่ว่าเนี่ยมันก็ค่อยๆค่อยๆมีกำไรขึ้นมาเห็นไหมนะ อย่างเดือนล่าสุดเนี่ยถ้าเราแบบเอออดทนนะเห็นไหมมันก็ได้มาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทนกันต่อไปนะครับ ทนกันต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นก็อ่ะ เรื่องแรกก็คือ Grid Bot ไม่ work สำหรับผมนะครับ แล้วก็อันดับสองนะฮะก็ได้เรื่องทำแบบ บี ที ซี นะครับไม้เสี่ยงต่ำก็คือไม้ระบบนั่นแหละ นะฮะเป็นระบบ สิบสอง in หนึ่ง และ Mix Signal นะฮะก็มีการเข้าตามระบบไปนะครับก็ ถือว่า แล้วก็ถือทนตามระบบไม่ไปเที่ยวเข้าเข้าออกนะครับ มาออกอีกทีก็นั่นแหละออกชุดใหญ่เลยนะฮะก็ตรงหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับ ตอนนั้นก็ออกได้แบบว่าสวยมากนะฮะจริงๆก็มีจังหวะเข้าๆออกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับระหว่างทางแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกแล้วแบบเอ้ยมันก็ยังพอมีกำไรอยู่นะฮะ แต่ว่าจุดที่แบบเออผมตัดสินใจแบบเฮ้ยตรงนี้เราต้องหนีมา เป็น บิ๊กชังแล้วนะฮะก็คือตรงหนึ่งสองสี่ร้อยนะครับกับหนึ่งหนึ่งแปดร้อยนะครับตรงนั้นผมหนีไป รอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาค้นพบว่าเอ้ยระบบ เอ ที อาร์ มันแดงแล้วนี่หว่านะครับก็ ซื้อไปที่หนึ่งหนึ่งสามร้อยนะครับแล้วก็หนีไปที่หนึ่งหนึ่งห้าร้อยนั่นอีกรอบหนึ่งก็ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะครับ ห้าสิบไม่กี่เหรียญนะฮะ นั่นแหละก็หนีออกไปนะครับ ก็ทำให้โดยรวมก็ พอร์ตความเสี่ยงต่ำก็มีกำไร นะฮะ แล้วก็ข้อสองที่เจอมาก็คือเรื่องการ take profit เมื่อถึงแนวต้านใหญ่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ โดยเฉพาะการเจอแนวต้านใหญ่บวก bearish divergence นะฮะ take ไปบ้างเหอะนะครับ แต่ว่าอย่า take หมดนะ เพราะถ้าคุณ take หมดเดี๋ยวคุณจะไม่มีไม้ติดมือไม้ปลายนวมเอาไว้นะครับ แล้วเวลาที่มันเกิดขึ้นต่อคุณก็จะนั่งเก็กซิมอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญนะครับ ผมก็ไปเรียนรู้ได้มาจากคลิปคลิปเฮียหยงนั่นแหละ ที่แกบอกว่าเฮ้ยเราควรจะ take profit บ้างนะ นะครับเออมันก็จริงอ่ะนะครับพอ take เราก็สบายใจพอมันลงต่ออย่างรอบก่อนที่มันลงหนักเนี่ย ผมก็แบบเออลงไปสิ นะครับเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าเรา take ไปแล้วไง นะฮะ แต่บางคนที่เขาไม่ take เลยนะฮะที่ถือแบบถือยาวถือทนเนี่ยพอมันลงเขาเครียดนะครับ ลงไปแถวหนึ่งหนึ่งนี่โหเครียดสุดๆเลยนะฮะ ผมว่าหลายคนเครียดนะครับโดยเฉพาะพวกที่ไป all in ที่ยอด นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนกันไว้บ้างนะครับ take profit กันไปตามเหมาะสม นะครับ ตามที่เหมาะสม แล้วก็พยายามระบุเทรนให้ได้นะครับ ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง sideway หรือมันจะไปต่อนะฮะแต่เราบอกไม่ได้หรอกว่าเทรนมันจะเป็น sideway หรือไปต่อจนกว่ามันจะเกิดแล้วนะครับ เราก็ได้แค่คาดการณ์เอาไว้นะฮะจากประสบการณ์ เพราะอย่างที่ผมเล่านะครับ ก็ช่วงนี้แหละมันน่าจะ sideway นะผมสังเกตว่ามัน ถ้ามันอย่างเงี้ย ถ้ามัน peak ไปแล้ว ถ้ามันมี max FOMO ไปแล้วอ่ะมันมักจะ sideway นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะเทรดกันช่วงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะ อย่าไปเข้าเข้าออกตรงกลางเทรน อ่าเรื่อง grid bot พูดไปแล้วนะครับ auto sell bot ที่ใช้ Quant Zone เนี่ย เท่าที่ผมดูกราฟมาเนี่ย ผมค่อนข้างโชคดีตรงที่ว่าผมเข้าในจุดที่ เหรียญทุกอย่างมันราคาต่ำนะ แล้วมันขึ้นไปพอดีนะฮะ ก็เลยมีกำไรเยอะ แต่ว่า คนที่มาเข้าตามทีหลังอย่างคุณตีเล็กอะไรเงี้ยเขาก็บอกโหแอดผมลงไปร้อยเหรียญลงมัน เหี่ยวจนเหลือแค่ห้าสิบเหรียญเองนะ ก็หายไปห้าสิบเหรียญเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันอันตรายนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบ บ่นอะไรของผมไปอยู่คนเดียวนะครับ เรื่องนี้นะแต่ก็นั่นแหละ ถือว่าโชคดีด้วยนะครับ ที่ไปเข้าหลังจากที่ราคามันลงหนักไง นะครับ แต่หลังจากนี้ก็ต้อง นั่งนิ่งๆแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไปเข้าช่วงนี้เนี่ยมันจะคืนกำไรเอาเรา ช่วงนี้มันมีโอกาสที่บิตคอยน์มันจะกลับเป็นช่วงขาลงอีกรอบ แล้วก็มันจะพาทุกอย่างลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละระวังนะฮะระวัง เมื่อไหร่ที่ผมอวดกำไรนะครับ มันอาจจะเป็นจุดที่มันจบแล้วนะฮะผมเจอเรื่องนี้มาในเรื่องของในห้องอาจารย์ยุทธอยู่บ่อยครั้งนะครับ เมื่อไหร่ที่แกอวดกำไรปุ๊บแล้วเนี่ย แล้วเราไปเข้าตามแกนะ ขาดทุนทุกที <laughs> ผมว่าเป็นประจำ นะครับ เพราะว่าแกทำมาก่อนแล้ว เหมือนที่ผมแบบรันมาก่อนแล้วไงนะ ช่วงนี้ผมเริ่มทำเนี่ย ก็ไม่มีไม่มีใครสนใจที่จะทำไง ทีนี้พอผมทำไปสักพักมันเริ่มมีกำไร พออวดได้คนก็เริ่มตาลุกอยากได้บ้างนะครับ แต่จริงๆมันอาจจะเป็นการจบรอบไปแล้วก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ คุณต้องเรียนรู้กันไปว่า เออ เฮ้ย ถ้าแอดแม่งโชว์กำไรแล้วเนี่ย เราต้องหยุดแล้ววะ <laughs> อย่าไปตามแกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกเรื่องที่อยากจะพูดก็คือ unexpected altcoin party นะครับ ก็คือนำทีมโดย DeFi นะฮะ เรื่องนี้ก็ประหลาดดีนะฮะ ซึ่งผมก็ ไม่ได้สนใจดูเอาคอยเลยนะครับ พอมันเห็นมันขึ้นก็เลยแบบ เอ้า ตกรถแล้วนะ ตกรถผมก็ไม่ทำอะไรนะครับ ก็เลยมาเป็นที่ข้อสองว่าแบบ เออ ถ้าตกรถก็นั่งเฉยๆนะครับ รอจังหวะเข้าใหม่ที่ได้เปรียบจะดีกว่า นะฮะ ก็จังหวะที่ได้เปรียบก็อย่างที่บอกอ่ะ ก็คือไอ้ช่วง ที่บิตคอยน์มันลงมาหนักอ่ะ ไอ้ช่วงนั้นแหละจังหวะที่ได้เปรียบ นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ละ วันนี้ วันนี้ที่บิตคอยน์ขึ้นไป หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะ แล้วก็เริ่มมีการย่อลงมา จริงๆขึ้นไปถึง หมื่นสองพัน ด้วยนะ แล้วก็ย่อลงมาซะแรงเลย นะครับ แถวนี้ไม่ใช่ละ แถวนี้ต้องระวังนะ เราไม่รู้มันจะลงอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะ สรุปนะฮะ ก็ตามนี้ แผนเดือนหน้าก็ ลุ้นนะครับ ไซด์เวย์ ผมก็เดาเอานะ ไม่รู้มันจะไซด์เวย์หรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะนะครับ แล้วก็ระบบ เอ ที อาร์ นะ ตอนแรกผมก็ตั้งออเดอร์ buy เอาไว้นะครับ แต่คิดไปคิดมา ถ้าเรามาซื้อตรงนี้มันไม่มีระบบอะไรที่บอกให้เราซื้อเลยนี่หว่านะครับ ผมก็เลย เอาออเดอร์ดักซื้อออกไปหมดนะฮะ ก็เลยไม่ทำอะไร เพราะว่ามีบทเรียนของเดือนเก่าๆด้วยแหละ พอ เอ ที อาร์ แดงนะครับ แล้วผมไปดักซื้ออะ แล้วมันสุดท้ายมันก็ลงต่อนะครับ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่าวะ รอบนี้กูไม่ซื้อแล้ว นะฮะ นั่งนิ่งๆดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวขาดทุนอีกนะครับ คือมันมีไอ้รอบเดือนก่อนนู้นนะที่ผมได้กำไรเยอะ แล้วผมก็ไปดักซื้ออย่างเงี้ย สุดท้ายก็ขาดทุน นะ ผมก็เลยเข็ดแล้วไม่เอาแล้วกูไม่ดักแล้วนะครับ <laughs> ปล่อยไว้แล้วกัน นะฮะ แล้วก็เนี่ยก็บอกไว้ว่าถ้า เอ ที อาร์ มาก็อาจจะเข้าครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ และที่สำคัญก็คือ การรักษากำไรนะฮะ อย่าคิดว่ามีกำไรแล้วจะเอากำไรไปเล่นอะไรก็ได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลายๆคนคิดว่า เอ้ย มีกำไรเยอะแล้วเอากำไรไปเสี่ยงดีกว่านะครับ บางทีคุณเสี่ยงไปเสี่ยงมากำไรหายหมดอะ พอกำไรหายหมดนะ โอ้ยคุณเอ้ย มันเป็นอะไรที่จี๊ดในจิตใจมากเลยนะครับ ปีที่แล้วผมก็เจอท่านี้เข้าไปนะ ผมมันเซ็งเลย นะฮะ ก็ไปลองดูไดอารี่เก่าๆแล้วกันนะฮะ ที่ผมอัดวิดีโอไว้นะครับ ก็นี้เป็นจบละไดอารี่ของเดือนนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ถ้าไป ดูอะไรอ่านเอาแล้วกัน